สบายดีพี่น้องมอจิครูทุกคนบอนสบายดีป้าลุงหูเนี่ยหูเนี่ยเจ้าอะไไปบอกน้องค่ะเจ้ามาต้องไปเด้อจะอยู่เพื่อนเด้ออไาไปแย่งไข่หูแดงเด้อเจ้ามาต้องไปเด้ออยู่ไปบอกน้องอยังอะไรมาต้องไปบอกนหละมันหูจัก ความเลยามไปบุญนะ่ะแม่นบหุ่นจักด้วยนะ่ะปีปีลายกับหุจักความเลยปีปลายปีปีปแป้งมันต้องหอดบ่อว่ะต้องหอดบ่อเนาะเบิ่งนี่มันยังถือตาเนี่ยรถไปบุญหู่จักว่าอ้นกับแม่กระฟองบอลจะพาแหน่ไข่มูดแดงกันเลย หูจักลากาอยากไปนําเอาเขอบไปไว้น้ำพออ่ะภูเขาไปอยากเข่าพี่น้อยหายไปบุญอยู่น้ำพออแหละพี่น้องไอ้หัวอยู่น้ำพออ่ะเสื้อผ้าไปหลักไปพี่น้องไปบุญสิเห็นพี่น้องไปบุญเช็ดไปสักพักเอ้ามาอุดเนย เออมาขุดหนทางมามามามยต้ำหลอดออกเลยพี่น้องไอ้ตอนอดน่อยเป็นคนแง่พี่น้องเด้อมาหอดป่าแล้วปบใบบุญไม่เลยใบบุญจากมานำ้ำโมาหายเพิ่มมาน้ำยามไปเร่งคู่ใส่ สบายดีเอฟซีมาุขูสุขคนเดจ้าไม่จิตโมทันทาทด,ดีัดมิก,กินยกระดาบเอาไปบุามาหน้าต้องกายืดซเาบเห็นเนี่ยไปใส่ปนหมดแดง้น่แลนะทุกคุปปอรเียกไข่โอ้ยเพียงมันโบด้มีไข่มิเตแม่มันก็หมดครบคอยบันหมดครบคอยคารบอนใช้แค่แม่ ไปละมันโบมีผ <c oughs> ูก็ได้ยินนะจำถังทั้งหมดนะไปห,หาหลอดแห่ะก็ไม่จีบพี่น้องไปไสิได้ไปรือบ,บ่บได้สิม,มีหรือโบมีมาเบิ่งน้ำกัน ขวดแก้วนี่ฮะเต็มเลยห้างไหนพ่อแม่ได้ ้างเคยช่อง้าไง่พแลบ้งพี่น้องป้าโตแม่เอิกขันได้นะเซ่อพอแห้งพี่น้องผู้เอะตาห่างไงไๆโอ้ยไม่บ่เถิงพี่น้องเลยไม่บ่เถิง น้องบอลมาเดินทางต่อป๊อกคือสิขขไขไ่นข,นไนขนาดไม่น่า,นาขัดแย่ได้เนะไหมเนาะค้นไปแย่เจ้ามาได้แม่แล้วนี่ึ้นไปแล้วก็ไปนั่งอยู่ในงานนะมาเห็นในกกแดงนี่พี่นอ้องเลยโมโหสิ มมีเพืหางเทิงนะจ๊ะก,ก๊กนี่กม็มีมนี่ก๊กนี่พี่น้องแต่มันอยู่ไป้ายมาพกูไม่จีดมาเทิงดอกมีแต่นั้นอยู่นี่แหละนี่ก็จ,กจ๊กกโได้พอจักนี่ังกรกบได้เลยเน,นาะเิเก่อนหักไข่จะได้หนีคันแย่ได้เนี่ขทามกาทำมาเสีนันข้นตัดสิทลงเออได้อยู่ โอ้ยไม่บะเถิองพี่น้องเอ้ยองห้างใหม่บะเถิงเ้ามาขึ้นมาหมาดเชียววพเราจะเป็นเ้ามาห้าม้านมานเราแหมวะไม่มันสัน่น เขาเห็นกระเจ้าเลาะแห่กระเจ้าบ่เห็นเลยเนี่ยวันเจ้าเห็นเสือ้ยฮะไม่ไหอีกสัปนี้พี่น้องมาหมัดแนบใส่กันนะแมเนาะโมแมนแม่ มดเดานกหมางไม่ส yeah, hey. oh. hey. ่ะน yeah, ี่ตะเถิงมาแม่แล้ยอย่าไปใกล้ลูกหมดสิกัดหงะทางิดหมเมืดเถอะหมูมีแต่แม่ปะ น่ยอยู่เทิงภนแล่อยู่ห้างมาและตอกป้องกันขึ้นห้างมีหามนี่ยไม่ได้ดบกลูกห้างเนาะก็ไมงมีใครเานะใช่ก็มมีไข่งังไม่ได้เาเก่าเพราะไเเก่าบุ่งลงลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดปะป นี่แม่มีแต่แม่มันพี่้องโยโอเคปะลุกไปบอลปะบอลไปบอลบอลบอลบอหบเห็เหดบอลมีเดมีเดด้วยม่ดายโบีเข้างนเาองอย่วดวยกวเอีอยายด้วยาลายยอด,ดุเองช่วยตัวายยอดทะนุกนเอด มีบอกมีกับไข่ปลายเด้ห่างเทิงเหแม่เนี่ยหา่มมหางเทิงผูกเนีจะบ่ห่างกันนะเนี่จะบ่าห่างกันนะเออเียงกรด,ดักคนบอกไปเท่าคน ตาแม่แมอ่อแม่มัน,นมร้าย,ายห้างอยู่นนั่ไหนโกกียนี่ค่ะมองนั่นเลยแม่ห้างมางไงบาปไปบุญแล้วพี่น้องไปบุญอยากมานำไห่มา

นี่บ่นี่บ <Gomez> ่เมืองพักกระโดนพี่น <eding> ้องป้าพักกระโดนกะป่องมแะระพักกระโดนนะบางทีอ้นเห็นนะเาเห็นตอนนับบักละลายอยู่นะฮะป่องมันเป็นใบบัางใยเลยป่องมะระไหมเอ้ยเป็นใบมันหรอป้าป้าเราสิเก็บไปกินกับอ่ะนะ เกจะไปกินกับลาบกับเนี่ได้แม่ห้างนี่แม่เทงิงมาวะเฮ้ได้หน,น่อยไหมกิมซุงพี่น้องเลยซื้อมาปลูกได้มังกรกับมาขายบัวแดงบัวได้ซ้ำพี่น้องเลยต่ว่าได้หน่อไม้กิมซุงเขาตัดถิ่มเอ้ยไอ้มังกรมาเอา้ยว่าเอา้ยว่าแม่เอ้ยว่าว่าแม่ว่า ใช่นักเกินไปจะเอาลำน้อยฮะลูกจะเอาลำใหญ่อ้วนได้เราไม่กินซุงเมื่อพี่น้องเอาเมือหน่อต่ำๆนะยแม่โดยใครมันมาเออเมื่อได้หอดมงเลยเฮียนลูกไปเมื่อเฮียนไปเอาเมื่อหน่อใหมไป เอาคลิปนีน้พากันเลือกดอกไมากลิปซุงมาปลูกพี่น้องเอาลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พอกับคลิปหนาจ้าลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย